สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ASTRONEER คลิปนี้เป็น EP ที่ 41 หลังจากที่ ไปเล่นนอกรอบมา เก็บทรัพยากร เก็บพวกขยะ กลับบ้านแล้วก็มาใหม่ อันนี้เราจะไปเปิดเสาแสงกันต่อ อันนี้เสาแรกเนาะ เปิดไปแล้ว เอานี้กลับไปด้วย ไปต่อ ตรงนู้นจะมี ของอยู่เนาะ รอไปไม่หมด นี่มีอยู่2ชิ้น โอ้ย แพ็กเก็บ แพ็กไว้นี่ แล้วก็อันนี้ โซลาร์เซลล์ขนาดกลาง อ๋อ ยังใช้ได้เนาะ เดี๋ยวไปเก็บอันนู้นต่อ ทางผ่าน นี่ก็ใช้ได้ อันนี้ก็ใช้ได้ อุ้ย ไปไหนแล้วนะ หายไปเลย อ๋อ เต็ม แพ็กเก็บก่อน อันนี้หายไปอันหนึ่ง เอาอันนี้แปะแปะ แล้วก็อันนี้เก็บเข้าตัว อันนี้แปะไว้นี่ได้ ส่วนอันนี้ มาแปะไว้นี่ อันนี้ใช้ได้ เอามาไว้นี่ ไป เราไปกันต่อ เราไปเสาแสงที่2ที่เราเปิดแล้ว นู่นทางด้านซ้ายมีอันหนึ่ง เป็นแบบไหนเอ่ย วิ่งไปดูก่อน เป็นแบบ แร่ แนวเราไม่ได้พกแร่มา เดินทางต่อ ทางขวามีจุดหนึ่งนั่นเนี่ย นี่อีกจุดหนึ่งเลย ขึ้นเดี๋ยววนก่อน อันนี้ใช้ไฟ อ๋อใช้ไฟแบบเติม เอา URGG มาใช้ โอเค เปิดไปก่อน แล้วเราก็ไปเก็บอันนู้น อันนี้ใช้งานได้ อันนี้เศษซาก แพ็ค เอากลับไปด้วย โซลาร์เซลล์จิ๋วไว้นี่ก่อน ลูกบอล ลูกบอล ไหนก็มาแล้วเอาไปด้วย ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ ติดไอ้นี่ โซลาร์เซลล์จิ๋ว อันนี้แล้วกัน เราไป แล้วฝาไปไหนแล้วล่ะ ฝาไปกระเด็นไปไหน เออ อ้ออยู่นู่น อยู่นู่น เดี๋ยวไปเอาแพ็กเกจก่อน เอาอันนี้ไว้นี่ ยังไม่ใช้ก็ แปะไว้ก่อน นี่มาตนสักไกลเลย มันมีตรงนู้นเนาะ มีอีก โอ้เต็มละ อันนี้ โซลาร์เซลล์แบบใช้ได้ แพ็กเก็บไป ช่องไหนดี เอาแพ็กนี่ไว้นี่ ได้อีกช่องหนึ่งเนาะ เราไปเสาแสงกันต่อ นี่ตรงไป เสาแสงอีกจุดอยู่ด้านขวามั้ง พวกแร่เต็มเลย แต่เมื่อกี้เห็นด้านขวาเนาะ แต่จุดต่อไปมันอยู่ด้านซ้าย เราไปตามทางก็ได้เนาะ ไปเดินทางนี้ต่อ ผ่านกล่อง EXO พอดี นี่ไงเอา EXO แล้วก็เอาระเบิดมา ระเบิด ตุ้ม กระจาย EXO ชิป เต็ม เดี๋ยวนะ ที่ว่าง อันนี้ว่าง อ่ะเราไปต่อ เปิดเครื่อง ไปเสาแสงที่3ขุดดินไปด้วย อันนี้เกรดของดินเนี่ยสีฟ้าฟ้า ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ถ้าเต็มก็คือเต็มถังใหญ่ เราก็ไปเรื่อยๆด้านซ้ายมีอันหนึ่ง สองอัน เอาออร์แกนิกออกไป นี่ใส่แทน EXO Chip เดี๋ยวออก เอาไดนาไมต์มา อันนี้ใส่แทน แล้วก็โซลาร์เซลล์อันเล็ก ไปกับตัว หมดแล้วมั้งไม่มี เต็มรถ เหลือแพ็กเกจอีก4อัน ไปต่อ ทางไหนทางขวา เดินเครื่อง เต็มแล้วไม่เอาวีโอ ตอนนั้นจุด อ๋อ จุดบ้าน ตรงไปเลย เรายังไม่ได้กดลองเครื่องสแกนดูเนาะ ไอจุดใหม่ที่เราไปมันผ่านหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเราลองสแกนดูก่อน สแกนดู อ๋อ อยู่ทางซ้าย อยู่ทางแถวๆนี้ เดี๋ยวเราก็แวะผ่านทางเนาะ ตรงไปก่อน ป่ะ เดินทางต่อ อยู่บนรถมันไม่ยิงเนาะ ไปเสาแสง อันนั้นอะไรวะ โอ้อันใหญ่ เดี๋ยวว่างๆค่อยมาเก็บไอ้พวกนี้แทน เราไปนี่ก่อน โอ้โห ของตรงนี้เพียบ เดี๋ยวว่างๆแล้วกัน เปิดเสาแสงก่อน ตรงนู้นก็มีอีกนู่น ขึ้น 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 ถึงไหม ถึงแล้ว มา จอดกับล่วง ถอดหัว แล้วก็สาย ถึงไหมเนี่ย ก็ถึง เปิดเสาแสงที่3ของดาว พาริดอร์ เปิดเสร็จเรียบร้อย เอาหัวใส่ที่เดิม จุดต่อไปทางขวา เดี๋ยวลองสแกนดูสิ อยู่ทางนี้เนาะ แต่เราต้องไปทางขวา ถอยหลัง ถอยหลัง ไปเราไปทางขวาอันต่อ เปิดหัวขุด อ้าว ไม่ใช่ กดผิด ไป หัวขุดต่อ ไปทางขวา เสาแสงที่4ไฟฟ้า เป็นแบบเติมเนาะ โอเค ไม่ใช่แบบ เขาเรียกนะ เป็นแบบทีเดียว ไม่ใช่แบบว่าค่อยๆเติม ที่4เจาะทะลวงภูเขาเลย โอเค ดินเต็ม2ถัง ขึ้นขึ้นลงลง เจาะทะลวงภูเขาอย่างเดียว แล้วก็ตรงยาวๆ อันนี้มีของด้วย เป็นแบบไฟฟ้า เป็นแบบไหนเนาะ เป็นแบบเติมทีเดียว โอเคไป ลองว่าค่อยมาใหม่ ทางขวานี่มีอีก ของ ตรงนู้นก็มีอีกอันนึง นี่ทางนั้นทางนั้น นี่สองอันเลย ไปเปิดเสาแสงที่4ก่อน ตรงยาว รัศมีเริ่มเข้าใกล้แล้ว นู่นไง เห็นเสาแสงตรงนู้น ต้นไม้พังเละเทะ ทางขวาก็มีอันหนึ่ง เป็น ไฟฟ้าเหมือนกัน แต่เป็นแบบเป็นเติมทีเดียว ทางซ้ายก็มีของขยะชิ้นใหญ่ เราไปเปิดเสาที่4ก่อน นั่นไงชิ้นเบ้อเร่อเลย ถึงแล้วถึงแล้ว เงยหน้าหน่อย ปิดเครื่อง จอด เอาของลง ถอดหัวออก เปิดเสาแสงที่4ของ คาริดอร์ สแกนดูสิ ไปทางซ้ายเนาะ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วนิดนึง เรียบร้อย โอ้ไปทางซ้ายพอดีเลยเนาะ อ๋อทางซ้ายล่าง กับซ้ายบน นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราเปิดเสาแสงที่ 4 ของดาวโคริดอร์แล้ว เดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าเราจะไปเปิดเสาแสงที่ 5 กันต่อ กับ 6 ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ